บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบไทย อย่าทดลองระบบไทย สุดท้ายยังไง เกมทั้งหมด เห็นไหม ไอ้พวกปากดีๆ ไอ้พวกปากแจ๋วๆ เงียบกริบ
แล้วอย่างเราจะบอกให้นะพี่น้องชาวเมียนมาไม่ได้ไปขี้รดหน้าบ้านของคุณ คุณไม่ต้องมาต่อต้านได้ขนาดนี้รอให้คุณเป็นนายกก่อนค่อยมาไล่ให้หมดเลย ถ้าคุณไม่พอใจใครคุณก็ไล่ให้หมดเลย แต่ตอนนี้มึงยังไม่ได้เป็นนายก และมึงไม่ต้องออกมาต่อต้านนะคะ ไม่มีประโยชน์ไม่มีใครให้ค่ามึงหรอก และพี่น้องชาวเมียนมาไม่ได้มาแย่งประเทศคุณเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ความรักความแบบดีแล้ว แล้วคุณจะทำให้แตกแยกทำไม คือเด็กที่หนีมาจากฝั่งนู้น ให้โอกาสเขาได้เขาได้เรียน ให้โอกาสเขาเขาได้มีที่อยู่อาศัย ไม่ใช่ใจจืดใจดำไล่กับเพื่อนเขาแบบนี้ ไม่ใช่ใจจืดใจดำแบบอุ้ยผลักดันออก ความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะ มันเป็นยังไงกันคะ เขาไปสร้างปัญหาอะไรให้พวกคุณมากมายอะไรไก่กองอะไรหรอถามจริง พวกเขาไม่ได้มาสร้างปัญหา พวกเขาอยากจะมาทำงานมาหาเงิน พวกเขาอยากจะมาหาเลี้ยงครอบครัวแค่นั้น ถ้าพวกเขามีเงินมีทองนะพวกเขาก็ไม่อยู่หรอกนะ พวกคุณไม่ได้เห็นแม้แต่เงาของเขาหรอก ถ้าบ้านเขามีงานทำ ประเทศเขาสงบ เหมือนแบบเป็นอย่างประเทศไทยนะพวกคุณไม่ได้เห็นแม้แต่เงาหรอก
สบายดีและสวัสดีทุกคนเนาะอยู่กับผม Kid ศูนย์เจ็ด ท่านผู้ชม ช่วงนี้แรงงานต่างด้าวเจอหนักเลยเนาะ เออเจ้าผิดกฎหมายเจ้าก็ต้องโดนจับโดนพักกลับบ้านกลับเมืองโดยเฉพาะแรงงานที่แย่งอาชีพ พี่น้องไทยไม่ควรทำอย่างนั้น พวกคุณไม่ควรทำเพราะพวกคุณแค่มีสิทธิ์มาทำงาน แรงงานแรงงานก็คือแรงงาน อย่าไปข้ามเส้น อย่าไปล้ำเส้นที่เขาขีดให้พวกคุณ อืมเห็นไหมล่าสุดนี้ แรงงานพม่า ผมจะเอาคลิปให้ดู โอ้โห วิ่งหนีกระเจิงเลยท่านผู้ชม วิ่งหนีเข้าป่า นึกว่าตัวเองจะรอดอยู่ในห้อง ก็ไม่รอดหรอกเนาะ นี่แหละ ถ้าไม่มีคนพม่าปากดีออกมาพูดนะ เจ้าหน้าที่ไทยเขาก็ไม่กวาดล้างขนาดนี้หรอก ทุกวันนี้เขาเอาจริงแล้วเพราะใครแหละไอ้พวกนั้นแหละ ไอ้คนที่ปากดีผู้หญิงนั่นแหละ เงียบกริบเลย ผมเลยอยากให้ ให้เจ้าหน้าที่ไทยจับผู้หญิงคนนี้จริงๆ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นหน้ามันของขึ้นจริงๆเลย ผมอยากรู้จริงๆว่ามันจะเก่งเหมือนปากมันไหม ผู้หญิงคนนั้นนะลาพี่น้องไทยว่าเป็นสดิม ลาพี่น้องไทยว่า มึงเป็นคนไทยหรือบ่มึงเป็นคนไทย มึงต้องเฮ็ดคุณประโยชน์ในประเทศไทย โอ้โห ผมได้ยินคำนี้ผมยังจำฝังใจเลย ผมยังเกลียดแค้นอยู่ ผมเลยอยากให้เจ้าหน้าที่ไทยจับผู้หญิงคนนั้นจริงๆเลย แล้วผมจะเอาคลิปให้ดู ชาวพม่าวิ่งหนี พม่าไม่ได้ผิด พม่า ไม่ได้ทำอะไรผิด จะขอโทษคนไทยทำไม พม่าไม่ได้ขี้รดหน้าบ้านพวกคุณ พวกคุณจะมาโกรธมาแค้นทำไม ก็นี่ไง พวกคุณผิด พวกคุณไม่มีบัตร พวกคุณแย่งอาชีพ พวกคุณเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง ประท้วงสิทธิ พวกคุณเอาใช้ประเทศชาติบ้านเมืองเขาหลบหนีสงคราม ก็นี่ไงพวกคุณผิด ไม่มีบัตรไง เขาก็ไม่ได้แกล้งพวกคุณ ถ้าพวกคุณมีบัตร พวกคุณก็ทำงานไป ก็แค่นี้แหละ พี่น้องชาวไทยเข้าใจดีต่อพวกคุณมาตลอด แต่พวกคุณข้ามเส้นเอง อย่ามาโทษเขา โทษพวกคุณนั่นแหละ เขาจับอย่างนี้ก็เพราะพวกคุณ อืม ตอนแรกพี่น้องไทยเขาไม่ได้เคร่งครัดขนาดนี้หรอก ก็เพราะพวกคุณปากพวกคุณนั่นแหละ ทำให้เขาตื่นตัว ทำให้พี่น้องไทยไม่ทนกับพวกคุณ ก็เพราะอย่างนี้แหละ ก็เพราะปากพวกคุณนั่นแหละ ไปท้าทายกฎหมายไทย บอกแล้วอย่าเล่นกับกฎหมายไทย เห็นไหม ไม่รอดสักรายเลย โดยเฉพาะต่างชาตินี้ ไม่รอด ล่าสุดนี้จับวิ่งหนีกระเจิง เป็นไงล่ะทีนี้ เห็นไหม คนปากดี ทำไมไม่ออกมาพูดล่ะ เงียบกริบไปเลย บางคนบอกว่าอาจจะเป็นปุ๋ยไปแล้วมั้ง บางคนบอกว่าอาจจะตุยไปแล้วมั้ง ก็แล้วแต่ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ ผมผมก็ให้เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ผมพูดไม่ได้ <laughs> หยาบคายเกิน อะไรท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดูว่าเป็นยังไงนะ แต่ที่แน่ๆ เยอะ เขาบอกว่าวิ่งเข้าป่าเต็มป่าเลยเขาบอก เข้าห้องล็อกห้องก็ไม่รอด บอกแล้วอย่าท้าทายกฎหมายไทย นี่ประเทศไทย ไม่ใช่ประเทศพม่า ไม่ใช่ประเทศลาว คุณอย่ามาล้อเล่น ผิดคือผิด ถูกคือถูก พวกคุณแค่แรงงานต่างด้าว ไม่มีบัตรก็คือผิด ผมก็เป็นแรงงานต่างด้าวเหมือนกัน ถ้าผมผิด ผมก็ยอมรับว่าผิด อืม แต่ทางที่ดีอย่าทำอย่างนั้นเลย เคารพกฎหมายบ้านเมืองเขา ไม้ถือกฎหมาย ไม้ถูกต้อง ประเทศไทยพร้อมยินดีต้อนรับคนที่มาถูกต้อง และเคารพกฎหมายบ้านเมืองเขา พี่น้องไทย ใจดี มีบุญคุณ ต่อประเทศ สามสี่ประเทศรอบข้างเพื่อนบ้านนี้ ต้องอาศัยไทย ถ้าไม่มีไทยไม่รู้จะไปไหน อืม ไอ้คนลาวที่ปากดีๆนั้นบอกว่าไม่ต้องไปแคร์ไทยหรอก อืม ไม่มีไทยก็ไปทำงานที่เกาหลี โอ้โห มันคิดได้ยังไง เกาหลี ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าเข้ากรมแรงงานก็สามหมื่นกว่าบาทแล้ว เออ ผมอยากถามพวกคุณจริงๆ คิดได้ยังไง สามหมื่น สี่หมื่น สามหมื่นนี่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้ไปอีก อย่าปากดีทีนี้ อืม เพราะเราอาศัยพี่น้องไทย ถ้าเข้ามาก็ให้ถูกกฎหมาย ถ้าไม่ถูกกฎหมายอย่าปากดี ถ้าปากดีก็จะโดนอย่างนี้แหละ จริงๆ ผมไม่ได้ดูถูก และท่านผู้ชม ผมจะเอาคลิปให้ดูเป็นยังไง
บานเลยแม่งข้ามไปไอ้มันเลย ไอ้ละ ผ่านได้ไหม
ป่าป่ารกจังเลย
ผ่านได้ไหม
ได้ได้
บานเลยอ่ะ เอาลงนี่
เต็มเลย
ขึ้นนี่
ตัว ไปตามพี่เขาเข้าไป มันมีหลายคนพี่ปืน
อยู่ข้างในอยู่ข้างในหลายคนข้างในหลายคน
พาน้องๆเขาเข้าไปเลย
อยู่ข้างในหลายคนครับ ข้างในหลายคน ยังนอน เข้า
ใบอนุญาตทำงานอยู่ที่ไหน
ฮัลโหล
เลขที่ตรงไหม มีแจ้งไหมไม่มี
आओ सन पकड़िए करो। आओ सन वहाँ आओ, वहाँ आओ, खोजिए सन पीटे लगिए सन ना।
ฮัลโหล
नहीं जाएगी।
ไปแจ้งที่พัก แจ้งที่พัก
มีคนเลย อยู่กันกี่คน
เอาไม่กี่คนเนี่ย
วัน
เอาไปด้วยเอาไปด้วยพี่จอย นี่ไงออกมานี่ ออกมานี่ จะหลบทำไมมานี่ แน่
แอบอยู่ในห้องน้ำแอบตรงระเบียง
ถ่ายภาพตอนหัวหน้าเขาจดด้วยนะ
พาสปอร์ตครับคุณลุงครับ
แล้วนี่ยังไงเนี่ย
พี่จอยเก็บมือถือก่อน
คุณเยอะนั่งได้อีกกี่คนทั้งหมด ขออีกขออีกสิบได้ไหมสิบคนได้ไหม
ได้ห้าคนอยู่ครับ
รถดำมาดิรถดำมาดิรถดำมา ใครขับรถดำอ่ะ
แจงไม่อยู่ครับ แม็ก
สิบสองคนครับ งั้นก็เอาคนไปขึ้นเลยไป
สองคน
สิบสองคนครับสิบสอง ฮะสิบสองคนครับ โอเคไปคันไหนพร้อมแล้วตั้งขบวนเลย
จ่าจอยปิด
ปิดท้ายเลยรถนำรถนำ
สองคนลงไปอีก
เดี๋ยวรถนำนำไป
เห็นไหมเออบอกแล้ว อย่าเล่นกับระบบไทย ถ้าเขาเอาจริงแล้วพวกคุณจะหนาว ผมพูดหลายคลิปแล้วอย่างนี้ สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ เออ นี่ประเทศไทย เขาให้ที่ทำมาหากินก็บุญหัวพวกเราแล้ว เพราะนั้นเราต้องก็ขอบคุณเขา ไม่ใช่ไปท้าทายกฎหมาย สาเหตุนี้เป็นเพราะใคร เป็นเพราะแหละ ยายปากดีนี่แหละ พวกปากดีๆแหละมาท้าทายเจ้าบ้านเขา เออ คิดได้ยังไง คนพม่าไม่ได้ผิด ไม่ต้องไปขอโทษเขา เราไม่ได้ผิด ก็นี่ไงคุณผิดแน่ คุณไม่มีไม่มีหวัดนี่ไงผิด อย่ามากลาง อย่ามากลางกับเจ้าบ้าน ถ้ากลางก็อย่างนี้แหละ อย่าเล่นกับระบบไทย ถ้าเล่นนั้นไม่รอด เป็นยังไงทีนี้ เก่งนักไม่ใช่หรอ ไหนล่ะ อืม ไอ้คนปากดีๆทำไมไม่มาช่วยคนพม่าล่ะ ไม่มีหวัดนะ มึงบอกว่าพม่าไม่ได้ผิด ก็นี่ไง อืม ทำไมไม่ผิดแล้วเจ้าหน้าที่เขาจับทำไม เห็นไหม เห็นพี่น้องไทยใจดีแล้วโอ้โหเหิมเกิมไปกันใหญ่เลย ข้ามเส้นเลยมึง โอ้โห คิดได้ยังไง ว่าเขาเป็นสลิ่ม ว่าเขา โอ้โห ผมไม่อยากพูดเลย ผู้หญิงคนนี้นะ ผู้หญิง ไอ้ผู้หญิงที่ปากเจี๊ยบๆนี่ ผมดูแล้ว ผมยังจำไม่ลืมเลยคำพูดของเขานะ เป็นไงทีนี้ บอกแล้ว อย่าเล่นกับระบบไทย ถ้าเล่นแล้วไม่รอด สักราย นี่คือประเทศไทย ไม่ใช่ประเทศพวกเรา เออ เป็นไงทีนี้ กวาดล้าง วิ่งหนีกระเจิง โอ้โห งานนี้ เอาละครับผู้ชม ไปก่อน ถ้ามีความคิดความเห็นจะได้คอมเมนต์ในคลิปเลิกครับ เดี๋ยวผมสิไปก่อน แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ท่านผู้ชมเนาะ ผมสิเว้าลาวนำเว้าไทยนำเด้อท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมบ่เข้าใจขอโทษขออภัยเนาะ ถ้าผมเว้าไทยบ่ชัดก็ขอโทษ เพราะว่าผมเว้าไทยบ่ค่อยปานใด แต่ก็เว้าได้อยู่ครับ แต่บ่ทันชัดปานใด เอาละท่านผู้ชมไปก่อนบัดนี้ ขอตัวลาไปก่อน ถ้ามีความคิดความเห็นจะได้คอมเมนต์ใต้คลิป วันนี้ก็ขอตัวคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกคน
จะอยู่กับเขาเจ้าก็คงสิดี แต่ตัวอ้ายนี้ยังบ่คิดสิลืมอ้ายยังคงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวัน
เจ้าอยู่ทุกวัน อ้ายบ่ได้หวังให้เจ้านั้นกลับมา แค่อยากให้รู้ว่าว่าอ้ายยังคิดถึง